ผุดๆขึ้นมาเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ปกติไม่ใช่เวลาตื่นเลย
เห็นแก้วน้ำ
เอาอะไรลูกเอาอะไรคะ
เห็นแก้วน้ำเย็นๆอ๋อข้อมือใช่เหรอ
อ๋อข้อมือข้อมือ สงสัยนะสีสัน เออ มีแห่ๆด้วยเหรอลูก
ถูกใจ
ใจเหรอลูกเหรอ อืม ยิ้มหวานให้ทุกคนสิคะลูกยิ้มหวานให้ทุกคนยิ้มหวานก็คน ยิ้มหวานก็คน
เบื่อแล้วล่ะ เอ้ย
นางยังอารมณ์ดีนะเนี่ยตื่นก่อนเลย
อืม กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋า ใช่ไหมกระเป๋าของพี่เขานะ
พูดได้หมดแหละ เก่งพูดมากตื่นก็ปุ๊บก็พูดได้เลยคนเนี้ย
กระเป๋า ไม่มีงวงเงียเลย ไหนลูกไหนจะเอาไหนเอาไหนลูก ตรงไหน เที่ยวพอแล้วนะเดี๋ยวไปหามีแล้วนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อ่ะบ๊ายบาย
บายบายทุกคนเลยบายบายทุกคน
บ๊ายบายทุกคนผมจุ๊บด้วย kiss kiss ให้ทุกคนเลย
นี่งานละเอียดพาไปดูนั่นดีกว่าไอ้ตัวนั้น
อ๋อเหรออ๋อมีมัสคอตใช่ไหม
ใช่มีมัสคอตด้วย
โอเคอุ้ย ตัวอะไรอะเปา
อุ้ยโทษอุ้ยโทษค่ะ ตัวอะไรอ่ะ
อู้ อู้เดี๋ยวอู้อย่างนี้อีกอะอู้เอาอู้ก่อนเร็วอู้
อู้อู้เห็นไหมอู้เห็นไหมอู้มีความตื่นเต้น
อู้
อ๋ออู้
โอ้อู้เร็วอู้เร็วอู้ อู้ปากแหลมเลย ตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ
ชื่อตัวอะไรกันต้องมองไกลหน่อยลูกมองใกล้เนี่ยมองใกล้มันเราจะมองไม่รู้เรื่อง
ใช่ต้องมองไกลหน่อย
นะลูก ไงคะชอบไหม ชอบไหมทักทายหน่อยเร็วทักทาย
นะอู้หูสิอู้หู
เอาหูสิวู้
อู้หู
วู้ โอ้อ่ะจับมือนิดนึงจับมือนิดนึงได้ไหม จับมือนิดนึง นะ
ตัวอะไรไม่รู้ ตัวของช่องเก้า สคอต
ไหนนี่ปากเนี่ยนี่ปากนะลูก นี่ปากนี่ตาลูกตาตาจับตาหน่อย นะไหนจับปากไหนลูกปากอยู่ไหนปาก ปากปากนี่ปาก อ๋อจับมือจับมือ นี่มือนะ นี่มือนะ อยากจับเหรอลูก
ไหนไหน
อันไหนลูกอันไหน อ๋อจับมือจับมืออ่ะ shake hand shake hand จับมือหน่อย จับมือหน่อยนะ
ไม่กินเข้าไปอันเลยเปล่า
ไม่เราจะค่อยๆขบ อ๋อแบ่งดูสิใจดีนะ เป่าเปาใจดีจังเลย เป่าเปาถือขนมก็แบ่งใช่ไหมคะ ชี้
ครับ
เบื่อแล้วได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โอเคค่ะ เอานะพี่ก้าวขอถ่ายรูปแป๊บเดียวแป๊บเดียวยิ้มแค่หน่อย ใครเอ่ย
เชิญค่ะ
ไหนหวัดดีทุกคนก่อนเร็วก่อนไปหวัดดีทุกคนก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาก่อนขอบคุณทุกคนที่มา
แก้มันซาลาเปาจริงหรือเปล่า
บ๊ายบายคุณหญิงค่ะบ๊ายบาย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนเทปก่อน
นี่แม่พาไปแล้วแม่นับ1 ถึง 10เราจะไปกัน มา จ้าจ้าจ้า